ยืนยันตัวตนนะครับ มีท่านใดยืนยันตัวตนไปแล้วบ้างมีไหมครับ เดี๋ยวดูตรงหัวข้อยืนยันตัวตน ตรงนี้ครับเห็นไหมครับตรงคำว่ากรอกโปรไฟล์ให้เสร็จสมบูรณ์ เดี๋ยวลองเข้าไปดูกันนะครับ กดเข้าไปเลย ทำตามเลยนะครับถ้าท่านใดยังไม่ได้ยืนยันนะครับทำตามตอนนี้เลย ถามได้นะครับถ้าไม่ทัน โค้ดกดไป เขาให้ใส่ หมายเลขโทรศัพท์นะครับ มันมีทั้งหมด4ขั้นตอน ขั้นตอนแรกเนี่ยใส่หมายเลขโทรศัพท์นะครับใส่ไปเลยเลข0ไม่ต้องนะครับ 65 05 065 052นี่ใส่หมายเลขโทรศัพท์ SMS กดคำว่า ดำเนินการต่อ รอรหัสยืนยัน ครั้งที่แล้วนี่ก็เป็นแบบนี้นะครับดูรหัสก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวโค้ชขอดู มีมาไหม741 741 410 741 410 741410กด อ้าวขั้นตอนที่1นะครับโทรศัพท์ผ่านไปแล้วต่อไปเป็นการ ยืนยันตัวตนคือชื่อนะครับ ทำตามเลยนะครับทุกท่านทำตามเลยถ้าไม่ทันนี่แจ้ง
วันนี้กินได้ทั้งวันกินได้กินไม่ใช่หนูเป็นแบบนั้นเลยหนูว่ามันกินคนเดียว คนเลยเหรอ
เอันนี้เราก็ใส่ วันเดือนปีเกิดของเราไปเลยนะครับ แบบนี้ กรอกที่เราต้องกรอกให้ตรงๆนะครับเพราะว่า ตอนเรายื่นแนบเอกสารนะถ้าไม่ตรงนี่ไม่ผ่านนะครับ จอขอนแก่น ตอนนี้โค้ดกรอกข้อมูลเสร็จแล้ว ก็จะกดคำว่าดำเนินการต่อ ต่อไปนะครับก็จะมาขึ้นหน้านี้ เราก็กดคำว่าลงทุน โปรดเลือกแหล่งที่มาของรายได้และทรัพย์สินของคุณ เงินที่เราจะเอาไปเติมพอร์ตหรือว่าไปลงทุนเนี่ยมาจากไหนนะครับ ตรงนี้ ให้เรากรอกให้ตรงกับความจริงของเราเลยนะครับเพราะว่าในอนาคตถ้ามีการฝากเงินตั้งแต่ 20,000 เหรียญขึ้นไปเนี่ยหรือว่ายอดรวม 20,000 เหรียญ ขึ้นไป ทางโบรกเกอร์เนี่ยเขาจะขอเอกสารว่า เรามีรายได้มาจากช่องทางไหนที่เอามาลงทุนครั้งนี้นะครับ เขาจะขอเอกสารนะครับเช่นใครเป็นพนักงานประจำก็จะมีเอกสารว่าเราเป็นพนักงานประจำบริษัทนี้ หรือเป็นข้าราชการเป็นข้าราชการหน่วยงานนี้หรือไม่ก็ เป็นเจ้าของ ห้างร้านอะไรก็แล้วแต่นะครับเราติ๊กเลยว่า แหล่งที่มาของรายได้และทรัพย์สินของคุณเนี่ยของเราเนี่ยคนสมัครบัญชีเนี่ยเอามาจากไหนนะครับ การทำงานการ ดำเนินธุรกิจ ทำงานกับบำเหน็จบำนาญนะอย่างโค้ชก็มี2อย่างนะครับ ก็กดคำว่า ดำเนินการต่อไป เสร็จอาชีพสายงานของคุณคืออะไร เราสายงานไหนนะครับ ลองเอาทางบริการทางด้านการเงินนะ กดคำว่าดำเนินการต่อ โปรดเลือกทรัพย์สินทั้งหมดของคุณ เลือกเลยครับว่า ทั้งหมดรวมทั้งเงินสดและยอดเงินคงเหลือในบัญชีธนาคารของคุณ โดยประมาณนะครับโดยประมาณเอาใกล้เคียงหรือว่า อันที่เราจะใส่ได้นะครับสมมติว่า ประมาณสัก200,000อะไรใส่200,000ได้ไหม ทำงานเต็มเวลาสนะทำงานไม่เต็มเวลา กดธุรกิจส่วนตัวเจ้าของกิจการอาชีพ อิสระลองดู การหารายได้ต่อปีหลัง หักภาษีของคุณ ต่อปี สมมติว่ากด ประสบการณ์การเทรด CFD ของคุณกับบัญชีจริงในช่วง3ปีที่ผ่านมาเป็นอย่างไร ตอนนี้ทุกท่านทำต่อไหมนะครับทำต่อหรือเปล่า3 ปีที่ผ่านมา น้อยกว่า10คำสั่งยังไม่ได้เทรด ใส่40ถึง100คำสั่ง คุณใช้เวลาในการวิเคราะห์ตลาดอ่านข่าวและเทรดมากน้อยเพียงใดในแต่ละสัปดาห์ น้อยกว่า4 12 12 ก็ 12 ชั่วโมงขึ้นไป จำนวนรายได้ต่อเดือนที่คุณตั้งใจนำมาลงทุนกับ exness ยังไม่ได้วางแผนสูงสุด 50% สูงสุด 5% สูงสุด 25% มากกว่า 50% เอาสัก 5% แล้วกัน โปรดระบุแผนการเทรดภายใน1ปีของคุณเทรดเป็นงานอดิเรกที่มีเกียรติ เทรดเป็นงานเสริมที่อาจเป็นงานเต็มเวลาได้เป็นโค้ชสอนการเทรด เป็นเทรดเดอร์มืออาชีพเต็มเวลาเต็มเวลา พอตรงนี้เสร็จปุ๊บเครื่องมือการซื้อขายที่คุณวางแผนใช้ เทรด ทองคำ กดดำเนินการต่อ คุณรู้จัก exness เป็นครั้งแรกได้อย่างไร โค้ชรู้จัก Facebook กดส่ง ต่อไปยืนยันเอกสารในขั้นตอนนี้ยืนยันเอกสารนะครับ ใช้บัตรประชาชนนะครับ ตรงนี้เป็นการยืนยันเอกสาร หน้าจอตรวจสอบชื่อของคุณชื่อโอเคถูกต้องอัปโหลดเอกสาร ขึ้นหน้านี้ผู้มีถิ่นที่อยู่ในอเมริกาผู้มีถิ่นที่อยู่นอกสหรัฐอเมริกานะครับเราเลือกตรงผู้มีถิ่นอยู่นอกสหรัฐอเมริกานะครับ ยืนยันตัวตนเลือกประเทศภูมิภาคที่ออกเอกสารประจำตัวตนของคุณหนังสือเดินทางบัตรประจำตัวประชาชนด้านหน้า กดเลือกตรงนี้นะครับ ถ่ายรูปเอกสารประจำตัวนั่นก็คือบัตรประชาชนนะครับ เราก็มาอัปโหลดเห็นตรงคำว่าอัปโหลดไหมครับด้านหน้าของเอกสารของคุณที่อยู่เหนือคำว่าส่งเอกสารถ้าเป็นสปป.ลาวนะครับเป็นพาสปอร์ตนะน้องต่อถ้าเป็นสปป.ลาวจะใช้พาสปอร์ตนะครับเนี่ยกดปุ๊บมันมีให้เลือกแล้วก็เลือกคลังภาพโค้ชถ่ายไว้อยู่แล้วนะก็เลือกตรงนี้คลังภาพกดเสร็จสิ้นอัปโหลดเสร็จละส่งเอกสารอันนี้วิธีการยืนยันตัวตนนะครับ เอกสารของคุณอยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบนะครับ เห็นไหมพอเรายืนยันในเอกสารเสร็จเนี่ยเขาให้ฝากเงินเข้าบัญชีได้เลยโอเคไหมครับ